เอาเลยครับก็เจ็ดโหลสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับเนม MNJ TV ในวันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีคลิปแกล้งคนกันอีกแล้ว ก็แล้วท่านผู้ชมครับหากใครชอบคลิปสุ่มแกล้งคนขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับจะได้มีคลิปสุ่มแกล้งคนบ่อยๆโอเคครับผมท่านผู้ชมครับผมบอกเลยว่าวันนี้ผมอยู่กับชุดนี้เลยนะครับผมชุดราชันเจ้าสังเวียนนะนะ โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะสุ่มทีมไปหาคนแกล้งกันเลยนะครับคือผมลองไปเล่นแรงแล้วหลายรอบมากนะครับเขาไม่มีใครเปิดไมค์แล้วก็ไม่มีใครแบบเขารู้หมดว่าผมจะแกล้งเขารู้อะไรหมดนะครับช่วงนี้แล้ววันนี้นะผมก็เลยจะลองไปเล่นแบบธรรมดาดูแล้วกันนะครับ เจอคนที่แบบพูดมากเลยเพราะว่าเด็กเด็กส่วนมากก็จะเล่นแบบธรรมดานะผมอยากเจอน้องๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะสุ่มไปแบบดูโอนะครับท่านผู้ชมครับโอเคหากใครชอบคลิปแกล้งคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเค intro มา
Of the bad thoughts, hating others cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight.
เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาดูกันมาคันดูเด็ก ลิ้นพันกันนะครับเวลาจะแกล้งคนทีไรลิ้นพันกันตลอดเรามาดูนะครับว่าคนที่ได้อยู่กับเรานั่นก็คือกูมันโง่นะครับโอ้ยลงติดบอร์ดด้วยนะเนี่ยท่านแน่ผมจะลองเปิดไมค์คุยกับเขาดูนะครับท่านผู้ชมครับอ่าฮัลโหลครับ
เออเออ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินได้ยินผม
ฮัลโหลได้ยินไหมครับฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะเออได้ยินครับได้ได้ยินแต่ผม
อ๋อได้ยินแล้ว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 ครับได้ยินแล้วแม่ว่าไงครับ ใช่ใช่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปรับน้องให้ครับใช่ใช่เดี๋ยวเล่นเกมก่อนเดี๋ยวไปครับ
โอ้ เกิน
<laughs> No, no, no.
โดนไหนครับโดนไหนครับโดนไหนครับฮัลโหลคนในเกมได้ยินไหมครับ
เอ มาโดดเลยครับ
ไป กูมันโง่แล้วทำไมนายถึงตั้งชื่อแบบเนี้ย
<coughs>
ช่างมาเถอะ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  ฮัลโหลนายนายสนใจเข้าสภากับเราปะแต่เช้าเลยเนี่ยเอาปะเข้า
มันมันจะดีเหรอครับ
แล้วทำไมวันนี้นายมาเล่นแบบธรรมดานี่นี่มันไม่ได้ลงแรงนะ
ผมสงบจิต
สงบสิทธิ์สงบสิทธิ์อะไรวะ
สงบจิตสงบใจอะครับ
อ๋อโอเคครับ สงบจิตสงบใจก็มา ระวังนะครับระวังนะครับ ผมก็มาสงบจิตสงบใจเหมือนกันนะครับในสภาเนี่ยนายระวังเจอคนนะนายนายคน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 
อ๋อโอเค ไหนอะไหนอะไหนอะครับ
คนคนนี่ไงนี่ไงเนี่ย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 คนเนี่ยคนเนี้ยเนี่ย
ไหนก็เกิน
นายส่วนมากเวลานายอยู่บ้านนายชอบทำอะไร ฮัลโหลครับไม่ได้ยินสัญญาณตอบรับจากเลขหมายท่านเรียก ฮัลโหลครับนายนายนายได้ยินแล้วป่ะนาย
เอาเราเอาเราได้ยินครับ
ปกตินายอยู่บ้านนายดูแบบยูทง ยูทูบ อะไรอย่างงี้มั้งป่ะ
เอ่อดูดู
วิจริงเหรอนะเออปกตินายนายดูนายดู Free Fire ป่ะคน cast Free Fire นายได้ดูไหม
ก็ดูอะครับ
ดูเหรอดูจริงเหรอคนใครใครมั่งเงินนายดูใครมั่ง
ก็ไม่ค่อยรู้จักใคร
ไม่ค่อยรู้จักใครแล้วนายดูได้ไงอ่ะนายดูนายดูนายปกตินายดูใครอ่ะนายดูใครปกติอ่ะดูใครดูใครดูใคร
ก็ฟ้านี่ใครผม
เฮ้ยระวังนายมีคนมีคนมีคน
ไม่รู้ผม นั่นหน้าผมครับเว้ย
ไม่เห็นมีอะไรเลยนาย
หน้าหน้าหน้าผมครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีนะไม่มีอะไรเลยเนี่ยหน้าผม
โอ้ใจเกินไปลบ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 แล้วครับ
โอเคครับโอเคครับมีกี่ตัวนาย
มีมีตัวเดียวมีตัวเดียว
เออ
สวยครับ
แล้วนายเคยแบบได้ดูแบบไอ้นี่บ้างไหมแบบยูทูบเบอร์ที่ใส่ผ้าปิดปากหัวฟ้าๆเคยได้ดูไหมเคยเห็นไหม
ใช่ฮาร์ดล็อกเกอร์ป่ะ
ไม่
<laughs> No, no.
พี่ชอบดอกกระหล่ำปี <laughs> แล้วนอกจากเอ่อฮาร์ดล็อกเกอร์แล้วนายได้ดูช่องอื่นบ้างไหมที่ cast Free Fire อ่ะแคส Free Fire อ่ะแบบหรอ
ก็ไม่ค่อยไม่ค่อย
อ๋อเฮ้ยแต่เราดูนะเราดูเหมือนกันนะพี่เอกเราก็ดูนะแต่ว่าเฮ้ย เจอคนเจอคนเออแล้วหนึ่งนะนายเดี๋ยวนึงนะนายต้องดูนะมีมีช่องหนึ่งน่าน่าดูมากสนุกสนุกจะแนะนำให้ดูนายนายต้องการปะช่วงนี้ดังดังมากเลยนะเขา cast Free Fire ด้วยนะนายสนใจดูไหมเดี๋ยวเราแนะนำให้เอาปะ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 
ช่วงนี้ช่วงนี้ผม
ฮะฮะอะไรนะนายนะ
ช่วงช่วงนี้ผมไม่อยาก
ไม่อยากดูเหรอ
กำลังแซด
กำลัง sad เศร้าเหรอ
ใช่ครับ
นายจะเศร้าอะไรอ่ะนายเศร้าเรื่องอะไร
ผมโดนผู้หญิงที่
ผู้หญิงทิ้งผู้หญิงยังไงอ่ะผู้หญิงยังไงนายอำเราปะเนี่ย
ผู้หญิงเขารับไม่ได้ครับ
เราไม่ได้เรื่องนายไม่จนนะนายก็แต่งตัว
จนเกิน
เท่อยู่นะ กินปืนนายก็มีนี่ไงเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ทำไมเขาถึง ทิ้งนายอ่ะนายไปทำอะไรให้เขาแบบเสียใจหรือเปล่านายไปมีคนอื่นเหรอ
เขาเขาบอกว่าผมเพชรที่ผมให้เขาเขา
ผิดที่นายให้เขาน้อยไปอย่างเงี้ยนะ
ใช่
โอ้โห
การที่ได้เพชรเยอะกว่า
คืออยู่กับอีกคนนึงได้เพชรเยอะกว่าอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมโคตรเศร้าเลยครับ
อ่าแล้วตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นเขายังคุยกับนายอยู่ไหม
เออผมเลิกคุยไปแล้วครับ
ก็นายนายอย่าไปเสียใจนะนายคิดว่ามันเป็นนายคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะเพราะว่าการที่คนคนหนึ่งจะเลือกนาย ด้วยที่ว่านายมีมากมีน้อยกว่าคนอื่นเนี่ยมัน นายต้องคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าถ้าสักวันหนึ่งอ่ะต่อให้นายเป็นคนที่มีตังค์เยอะแค่ไหนอ่ะแบบเป็นร้อยล้าน เชื่อไหมว่าสักวันหนึ่งอ่ะยังไงผู้หญิงคนนั้นเขาก็ต้องไปเจอคนที่รวยกว่านายมีตังค์เยอะกว่านายอยู่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นนายไม่ต้องเสียใจนะที่ตอนนี้นายมีให้เขาน้อยอ่ะนายมีเอ่อเท่านี้ให้เขาอ่ะนายจงภูมิใจแล้วว่านายนายอย่างน้อยนายก็พยายามจะให้เขาอ่ะนะ นายไม่ต้องเสียใจนะ
เสียใจครับรักเขาไปแล้วอะแล้วเขามาทำ
เอ่อ <sighs> คือนายนายต้องคิดในแง่ดีอ่ะเพราะว่าตอนเนี้ยนายนายคบกับเขานานยัง
โอ้คบกันนาน
นานแล้วเหรอ เพราะนั้นก็ก็คิดในแง่ดีว่าอย่างน้อยอ่ะเราก็เจ็บแค่ครั้งเดียวไงเราไม่ต้องไป เศร้าเออต่อให้เราถ้าเราอยู่นานเราก็ยิ่งเจ็บนานนะ สู้เราทนเจ็บครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วก็ เออ จบไปเลยดีกว่านะ เชื่อเรานะ
ไม่อะครับผม เลยคิดจะฆ่าตัวตายด้วย
นายอย่าไปคิดอย่างนั้นดินายอย่าไปเศร้ากับมันเรื่องเรื่องแบบนั้น ชีวิตเรามันมีค่ามากนะเว้ยชีวิตหนึ่งชีวิตอ่ะ
ก็ ก็มันทำยังไงได้อะครับ
นายมีพ่อไหมมีพ่อมีแม่ไหมตอนนี้พ่อแม่นายยังอยู่ไหมขอขอโทษนะ
มีมี มีมีมีครับ
พ่อแม่นายก็ยังอยู่นี่นายอย่าไปคิดอย่างนั้นเองคือคนที่เสียใจมากกว่านายตอนเนี้ยถ้านายเสียไปอ่ะคือพ่อแม่นายนะเว้ย
มันก็ คิดอะไรไม่ได้อะครับ
ถ้านายแบบถ้านายแบบเศร้าจริงๆนะนายมาเล่นเกมกับเราเนี่ยนายมาเล่นเกมกับเราได้ทั้งวันเลย
ได้ได้ ผมไม่มีเพื่อนเล่นแล้วอะครับ
นายนี่ไงเราจะเป็นเราจะเล่นกับนายตลอดเลย
แต่ ดีใจมากเลยอะครับ
ไม่ว่าจะเล่นกี่ตากี่ตาเราจะเล่นกับนายไปไปเป็นไปเป็นสิบสิบร้อยร้อยตาเลยแต่ขอแค่นายอย่าคิดที่จะฆ่าตัวตายนะเราขอแหละเราขอร้องนะ
ที่ จะพยายามครับ เอ้ย
ถ้าถ้าเราเล่าให้ฟังนายอย่าหาว่าเราสอนได้ไหม เราเรา
ได้ได้ได้ ครับ
ได้ได้งั้นเรามาเล่นเกมกันให้สนุกก่อนได้ไหมเราเดี๋ยวแล้วเราจะบอกให้ฟังเผื่อนายจะเปลี่ยนใจ
ได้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 
มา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 ข้างบนมีคนเยอะเลยนาย
โอเคครับกำลังกำลังไป
เออ เออเราเราเล่นเราเล่นโหมดธรรมดาอยู่แล้วไงนายเราบู๊เลยบู๊เลย
ได้ได้ครับ
มาระบายอารมณ์ไงระบายอารมณ์
ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ
ครับครับครับ
ผมผมเล่นไม่ค่อยเก่ง เก่งมากเลย โคตรเก่งอ่ะนายสอนเราหน่อยดิ
ใช่ เราต้องเก่งอยู่แล้ว เพราะว่า
เราอยากเก่งแบบนายมั่งเลยอะ
อ๋อมีคนอยากเก่งเหมือนเราเยอะนะนายรู้จักเราเปล่าเรารู้จักเราเปล่าเรารู้จักเราไหมรู้จักเราเปล่าเรา
เรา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 ไม่รู้จักอ่ะ คือใครอ่ะนายคนดังเหรอ
<laughs> ก็ก็ก็พอตัวนะก็พอตัวนะ เฮ้ยนายเราจะตายเราจะตายบอกนาย
เราเขินนะ เฮ้ยนาย
นายเราจะตายบอกนาย
โอ้ยนาย โอ้จบแล้วนายเราตกเขานาย
ไม่ ไม่นายเราจะแบกนายเองนะดูนายเรานายดูเราเล่นนะเรานายดูเราเล่นนะนายจะแบบอึ้งในฝีมือของเราเลยอะนาย
โอ้นายเก่งเกิน
เอ้ยเอ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไงนาย
โอ้
เป็นไงนายเป็นไง
โอ้ยนายนายเก่งจังอ่ะ
เป็นไงนายเป็นไง
โอ้นายยิงแต่หัวนายโปรหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วนายโปเฮ้ยเราโป เออเออมาแล้วนาย
โอ้หัวอีกแล้วอ่ะนายนายนายเล่นโปรแน่เลย
เอ้ยเป็นไงนายพงแม่นป่ะเราแม่นไหม
โอ้นายนายเกินไป
โอเคนี่เป็นไงนายเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง นี่นายเป็นไงเป็นไง
นายมาสอนเราหน่อยได้ไหมอ่ะเราอยากเรียนเก็บแบบนายมากเล่ย
นี เป็นไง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  นี่นายเดี๋ยวเราอีกคนนึงเดี๋ยวนายอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวเราชวนนายเล่นอีกเกมหนึ่งได้ไหม
เออได้ได้ได้ครับ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราเราฆ่าตรงนี้ก่อนนะ
ชีวิตเศร้า
เอ้ย
โอ้ เออ ยิง
ไอ้ที่ อะไรครับเฮ้ย ฮัลโหลนายได้ยินหรอปะ
นายได้ยินครับได้ยินนายได้ยินได้ไหมได้ยินเราไหม
ได้ยินครับได้ยินนายก่อนวันนี้คือจริงๆเราเราเราไม่ว่างจริงๆนะนายแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นด้วยตอนเย็นๆนะเพราะว่าตอนนี้เราต้องพาแฟนเราไปโรงพยาบาลนะนายเข้าใจปะ
อ๋อเข้าใจ
เราอยากจะบอกนายไปนะเว้ยว่า
เนาะ
อารมณ์การฆ่าตัวตายมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบนะนาย นายนายเคยเศร้ามากๆไหมเศร้าเอ่อแล้ว คือทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องอยู่กับมันให้ได้เราลองเศร้ามากๆเราก็อยู่กับอารมณ์นั้นไปเลย
อ๋อ
อยู่กับอารมณ์นั้นไปเลยแล้วก็นั่งรอมันเลยแล้วสักพักมันจะหายไปเอง เวลาสมมตินายโกรธใครโมโหใครนายก็อยู่กับอารมณ์นั้นไปเลยแต่ว่านายไม่ต้องไปตอบโต้นะนายโมโหเขานายไม่ต้องไปด่าเขานาย นั่งเฉยๆนั่งอยู่กับมันนั่งอยู่กับอารมณ์โมโหนั้นแล้วอารมณ์โมโหนั้นอ่ะมันจะหายไปกับจากตัวนายเองนายลองแบบอย่าฆ่าตัวตายแล้วนั่งอยู่กับอารมณ์นั้นท้ามาเลยว่ามันจะเศร้าแค่ไหนมันจะ ร้อนสักแค่ไหนมันจะเศร้าสักแค่ไหนนายอยู่กับมันไปเลยแล้วสักพักหนึ่งอ่ะอาการนั้นอ่ะมันจะหายไปเอง
อ๋อโอเคครับขอบขอบคุณมากขอบคุณมากนายที่คอยปลอบเราโดยที่เราไม่มีใคร
โอเคถ้าสมมุติเรานั่งแล้วเราคิดไต่ตรองกับการกระทำที่เรากำลังจะทำอ่ะเราจะไม่เราจะไม่ลงมือทำในสิ่งที่ จะทำให้มันเกิดผลเสียต่อต่อเราถ้านายไม่คิดถึง เอ่อตัวนายนายคิดถึงพ่อแม่นายพ่อแม่นายจะเสียใจมาก
โอเคนายเราเราเข้าใจละเราจะไม่พยายามแล้วกัน
ๆโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเราแอดเพื่อนนายไปนะ
ได้ได้
โอเคแล้วเราเจอเจอกันใหม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามานะ
นายนายเป็นคนดีมากเลยอะแบบคนดีแบบนายนี่หายากมากเลย
อ๋อโอเคครับโอเคในใน ผมไม่บอกเขาดีกว่าว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ผม ผมไม่อยากบอกเขาแต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่าเออผมเป็นยูทูบเบอร์นะเผื่อเขาจะดีใจที่เขาได้เล่นกับผมอะไรเงี้ยเขาจะดีใจขึ้นนะ เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาได้เล่นกับเขาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเขาจะบอกแล้วกันแต่ว่าอาจจะยังไม่บอกในคลิปนี้เนาะ โอเค โอเคนายงั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะนายรอนายรอเราด้วยนะตอนเย็นอ่ะนายเราจะมาเล่นด้วย
โอเค
โอเค
เราเราจะรอนะนายเราจะรอนายชื่อนายขึ้นเลย
โอเคครับโอเคโอเค เจอกันนายเจอกันนายนายชื่ออะไรอ่ะ
โอเค วันนี้ เจอกันฮะเจอกัน อ่าเราชื่อป๊อปครับ
โอเคเราเราชื่อเนมนะเราชื่อเนมนะ โอเคเจอกันนาย
โอเคเจอกันครับ
สู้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 ครับ โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับในคลิปนี้นะครับก็ได้แกล้งคน <laughs> โอ้ก็เอาเป็นว่านะครับในตอนเย็นผมอาจจะถ้าได้ stream ผมอาจจะมาเล่นกับเขานะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากให้เขาเครียดนะ ก็ผมไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครเขาจะรู้จักผมหรือเปล่าแต่ว่าถ้าผมช่วยได้ผมก็อยากจะช่วยเนาะคือถ้าอยากจะช่วยให้เขาแบบเออได้มีไอ้นี่ที่ดีขึ้นผมเข้าใจอารมณ์คนอกหักแหละผมไม่รู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่เหมือนกันแต่ว่า เวลาเราเศร้ามากๆเวลาเราโกรธมากๆอ่ะผมว่าเราควรที่จะ อยู่กับอารมณ์นั้นแล้วก็เข้าใจอารมณ์นั้นนะครับให้เราเข้าใจอารมณ์ตรงนั้นก่อน เราถึงไม่คิดที่จะทำในสิ่งที่ไม่ควรทำลงไปอย่างเช่นที่ผมบอกไปคือเวลาเราโกรธใครสมมุติถ้าผมเป็นยูทูบเบอร์ผมโกรธใครมากๆผมอาจจะพอเห็นคนด่าปุ๊บผมโกรธมากผมอาจจะพิมพ์คอมเมนต์โมโหแล้วก็ด่าเขากลับไป แต่ว่าสิ่งที่จะตามมาก็คือคนจะตามมาด่าผมว่าเออผมเป็นคนที่ไม่ใจเย็นผมเป็นคนที่ด่าคนหรออะไรเงี้ยแล้วถ้าผมแบบไม่ด่าและอยู่กับอารมณ์โมโหนั้นสักพักอารมณ์โมโหนั้นมันก็จะหายไปเองครับผม เราต้องเข้าใจอารมณ์มันอย่างเช่นอารมณ์เศร้าของน้องคนเมื่อกี้ผมไม่รู้เขาเป็นน้องเป็นพี่ผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาอยู่กับอารมณ์เศร้าแล้วถ้าเขาแบบไม่หาทางออกไม่ได้แล้วคิดที่จะฆ่าตัวตายเนี่ยผมคิดว่า มันเป็นวิธีที่ไม่โอเคนะครับผมว่าให้เขาอยู่กับอารมณ์เศร้านั้นแล้วพยายามเข้าใจมันพยายามไม่ฆ่าตัวตายลองนั่งดูซิลองไม่ฆ่าตัวตายดูซิแล้วอารมณ์ตอนนั้นนะครับมันก็จะหายไปเองอารมณ์เศร้าอารมณ์อะไรเงี้ยถ้าเขาเข้าใจมันนะแต่ว่าผมเนี่ยก็พูดใช้คำพูดพูดได้เท่าที่จะช่วยได้นะครับผมเอาเป็นว่านะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้น้องคนเมื่อกี้ด้วยนะครับน้องป๊อปเอาเป็นว่าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับบ๊ายบาย ไม่เคยได้แกล้งคนเลยชีวิต